หลวงพ่อสุริยมณีบ้านผมศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ
รู้สึกว่าเราเกิดที่นั่นโตที่นั่นน่ะ เราก็รู้สึกว่าไม่อยากจากไปเลยฮะ
สวัสดีค่ะพบกับทุ่งแสงตะวัน ประเทศไทยของเรานี่มีทั้งดินแดนที่เป็นธรรมชาติ ทั้งประวัติศาสตร์ต่างๆให้เรียนรู้มากมายทั่วประเทศเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครมาจากต่างถิ่นต่างแดนที่พลาดไม่ได้คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีทั้งเรื่องราวเก่าและเรื่องราวยุคปัจจุบัน แต่ตอนนี้กำลังจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้น เด็กๆแถวสถานีรถไฟอยุธยามีเรื่องจะเล่าค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยาผู้โดยสารที่จะลงสถานีอยุธยานะครับก็นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ตรงข้ามสถานีรถไฟอยุธยาคือบ้านของเด็กๆค่ะ
บ้านของหนูอยู่ตรงนี้ค่ะ ชุมชนสุยมุนี มีเด็กเยอะมากมาย เพื่อนๆหนูรู้จักทุกคนเลยค่ะ วิ่งไล่แปะบ้าง เล่นบอลบ้าง แล้วก็เล่นซ่อนแอบบ้าง
ชุมชนของผมติดกับสถานีรถไฟครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำอาชีพค้าขายบนรถไฟครับ
หลวงพ่อสุริยมณีบ้านผมศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ แล้วใครมาขออะไรจะได้ตามสิ่งนั้นที่ขอครับ คนในชุมชนเขานับถือครับ
คนลงจากรถไฟมากราบไหว้หลวงพ่อสุริยมุนีกันครับ วันสงกรานต์วันครบรอบหลวงพ่อวันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำก็ทำบุญกันตลอดเลยฮะ
หน้าวิหารหลวงพ่อสุริยมุนี หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อคอหัก คึกคักเกือบทุกวัน บริเวณนี้เป็นเหมือนศูนย์รวมใจของทุกคนในชุมชน จับจ่ายใช้สอยพูดคุยไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็เป็นพื้นที่สนุกปลอดภัยท้าทายสำหรับเด็กๆวัยซุกซนค่ะ
อ่ะเราไปไหว้หลวงพ่อกันไหม ไปกันไป
ไปดิไป ไปแล้วบ้านหลวงพ่อกัน
ตรงข้ามสถานีรถไฟอยุธยา มีวิหารหลวงพ่อสุริยมุนี นับถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก เด็กๆพาดูค่ะ
อุ้ยใครเอามาทิ้ง
นอกจากนักท่องเที่ยวตั้งใจมากราบไหว้บนขอพรหลวงพ่อ ระยะนี้มีคนมาเยี่ยมเยียนชุมชนบ่อยๆจนเด็กๆคุ้นหน้าคุ้นตา
เล่นพีไง ไหว้บอดีพีบอถูกอะพีอะ
พี่กอล์ฟ พี่ขาน พี่บีน นักอนุรักษ์คนรุ่นใหม่เครือข่ายเซฟอโยธยา
สิ่งของสำคัญหรือน่าสนใจ ที่อยู่ในพื้นที่ในในบริเวณวัดด้วยเช่นกันแล้วเราก็ไม่ควรหลงลืมในประเด็นตรงนี้
ลงพื้นที่ศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดี และเก็บข้อมูลชุมชนวิหารหลวงพ่อคอหัก เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ไปกับพี่ๆด้วย
สวัสดีครับ
ผมผมอยากรู้ครับว่าประวัติหลวงพ่อเป็นมาไงมั่งครับ
เฮ้ยถ้าอย่างนี้น่าจะยาวยาวเราเราอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ยาวนานเลย มามาเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดชื่อวัดอะไรครับ
หลวงพ่อสุริยมณี
พ่อ มณีหรือหลวงวัดอ่าหรือชื่อหนึ่งคือหลวงพ่อ คอหักถูกต้องนะครับอ่าวัดเนี้ยอยู่มาตั้งแต่อยุธยาแล้วแต่หายไป เป็นวัดร้างแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็สร้างทางรถไฟ ทีนี้พอรถไฟผ่านมาถึงตรงนี้ปุ๊บเขาก็เลยชาวบ้านหรือในสถานีรถไฟหรืออะไรในสมัยก่อนเขาก็เห็นว่ามีวัดร้างอยู่เขาก็เลยอยากจะบูรณะวัดขึ้นมาใหม่อ่าเขาก็เลยเก็บรวบรวมพระพุทธรูปเก็บใบเสมารู้จักใบเสมาไหมครับนี่ใบเสมาอ่าซึ่งเป็น
ใบเสมาก็จะเห็น
ซึ่งเป็นของในวัด คือเก็บมารวบรวมทั้งหมดอ่ามาไว้ตรงนี้ในตำแหน่งวัดนี้จริงๆนะครับ รู้ไหมชื่ออะไร มีใครรู้ไหมมีใครยังไงไหม วัดนี้จริงๆ ตามแผนที่โบราณวัดนี้ชื่อวัดกระบือวัดล้างวัดกระบือเนี่ยมีป้ายข้อความอยู่ข้างบนแต่พอมาสร้างใหม่ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหลวงพ่อสุริยมุนีหรือหลวงพ่อคอหัก รู้ไหมทำไมชื่อหลวงพ่อคอหักเพราะอะไร
เพราะเพราะเมื่อก่อนเสียงเสียงหลวงพ่อคอหักไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมก็คือหายไป แล้วต่อมาชาวบ้านบูรณะสร้างขึ้นมาใหม่อ่าก็เลยเป็นไงก็เลยต่อทำเศียรท่านให้ใหม่แล้วก็เลยได้ชื่อว่าหลวงพ่อคอหักหรือชื่อจริงๆว่าหลวงพ่อ สุริยมุนีอ่าถูกต้องนะครับเก่งมากกัน
ในวิหารนี้มีพระพุทธรูปหลายองค์ ส่วนใหญ่พบกระจัดกระจายในทุ่งนาป่าพง เก้าสิบ ปีก่อน นายสถานีรถไฟอยุธยาและชาวบ้านช่วยกันรวมเอามาไว้ พระประธานในวิหารพระพุทธรูปหินทรายสีเขียวปางนาคปรก ศิลปะแบบทวารวดี อายุประมาณพันปี เมื่อก่อนมีแต่องค์พระไม่มีหน้า จึงเรียกหลวงพ่อคอหัก คนกราบไหว้ว่าศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาชาวบ้านและผู้มีศรัทธาขอพรแล้วได้ผล ก็มาช่วยกันซ่อมจนเป็นดังที่เห็น
แล้วรู้ไหมว่าตรงที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ในตำแหน่งของเมืองโบราณที่ชื่อว่าเมืองอะไร
เมืองอโยธยาครับ
อ่าใช่มันจะมีสองเมือง ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าเมือง อยุธยาอ่าตรงเคยไปไหมแถววัดพระรามวัดมหาธาตุอันนั้นคือเมืองอยุธยาแต่ก่อนเมืองอยุธยาจะสร้างขึ้นเนี่ยมันมีเมืองเก่าแก่อยู่แล้วชื่อเมืองอโยธยาซึ่งก็คืออยู่ที่เราอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเราอยู่บนพื้นที่เดียวกับที่คนโบคนสมัยก่อนอยู่ เราอยู่กันมาห้าหกร้อยปีมาอยู่ตรงนี้แล้ว อ่าเก่าแก่ไหม เก่าแก่ใช่
พี่พี่เห็นสะพานตรงนั้นไหมครับ
อ๋อตรงตรง
ด้านหลังตรงนี้เหรอ
ครับ
ใช่ที่ทางทางเข้าวัด
มันมันแบบว่าเมื่อก่อนครับปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังนะฮะมีโรงงานถ่านไฟฉายเก่าครับเขามาทำธุรกิจแล้วเขามาขอหลวงพ่อขอให้การงานรุ่งเรืองเมื่อการงานรุ่งเรืองเขาก็เลยกลับมาสร้างสะพานถวายหลวงพ่อครับ
แล้วกี้เนี้ยที่เรามาขอเรามาขออะไร เราเราขอหลวงพ่อ
ไม่ไม่ให้ป่วยเจ็บเจ็บป่วยฮะ
อ๋อดีมาก
ขอสุขภาพแข็งแรงครอบครัวไม่เจ็บป่วย ถ้าเกิดใครมีอะไรอยากถามก็ถามได้เลย
เรารู้จักเมืองเก่าอยุธยากันมามากแล้วเดี๋ยวมารู้จักเมืองอโยธยากันบ้างสัก
อ่าหนึ่งพันหก
อโยธยาศรีรามเทพนครเป็นเมืองเก่าเกิดก่อนกรุงศรีอยุธยา จากจารึกหลักฐานตำนานพบว่าปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อย เมืองอโยธยามีความรุ่งเรืองยังมีโบราณสถานหลายแห่งจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะในละแวกสถานีรถไฟอยุธยาค่ะ สมัยก่อนมีกาฬโรคหรือโรคหาระบาดคนล้มตายกันมากเลยคงคล้ายๆโควิดในยุคที่ผ่านมาสมัยก่อนเวลาเกิดโรคระบาดก็จะพากันอพยพหนีย้ายเมืองเลยข้ามฝั่งแม่น้ำไปตั้งเมืองใหม่เปลี่ยนชื่อแก้เคล็ดจากอโยธยาก็เป็นกรุงศรีอยุธยา บริเวณสถานีรถไฟแล้วก็บ้านของเด็กๆเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเก่าอโยธยา ช่วงนี้หลายคนกังวลใจมีโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมากำลังก่อสร้างจะพาดผ่านแถวนี้ความยาว สี่ถึงห้า กิโลเมตร รถไฟ พาหนะแห่งความทันสมัยของสยามเมื่อทศวรรษก่อน แล่นจากหัวลำโพงมายังสถานีกรุงเก่าเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว โครงการใหม่แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใหญ่มากกำลังจะมาถึง จะส่งผลต่อเด็กๆและโบราณสถานอโยธยาอย่างไรนะ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกันครับเดี๋ยวผมขอไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ
นั่งรถไฟไปบางปะอินค่ะ
เคยขึ้นรถไฟไหม
เคย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยขึ้นรถไฟเลยเหรอ
ครับ
อันนี้ขึ้นครั้งแรก
ตื่นตื่นเต้นและดีใจฮะว่าเราจะได้ขึ้นรถไฟครั้งแรกฮะ ได้ตั๋วมาแล้วครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟไปบางปะอินกันนะครับค่าตั๋วหกบาทครับตั๋วละสามบาทครับ
ถูกหรือแพง
ถูกมากเลยครับ
สามบาท
พี่ๆพาเที่ยวชวนไปดูโบราณสถานใกล้บ้าน ก่อนไปยังพอมีเวลาเหลือ
อะไรนะ <laughs> มาไง
นั่งรถไฟเที่ยวไปบางปะอินกันเด็กๆชอบค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยาผู้โดยสารที่จะลงสถานีอยุธยานะครับโปรดนำสิ่งของและสัมภาระ
เดินทางด้วยรถไฟสะดวกปลอดภัยราคาน่ารักมีวิวสองข้างทางมองสลับไปเพลินเลยค่ะ
มีมานานแล้ว
อันนี้ทางรถไฟความเร็วสูงนะเนี่ย
ได้
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ ตอนเรานั่งรถเราแบบว่าไม่ค่อยเห็นอะไรมากแต่ตอนมานั่งรถไฟเราเห็นสองข้างทางเลยครับ รถไฟไม่มีไฟเขียวไฟแดงเลยครับแค่จอดไว้รับคนตามสถานีเฉยๆครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบางปะอินที่นี่สถานีบางปะอิน
วัดประดู่ทรงธรรมเป็นวัดในเขตเมืองเก่าอโยธยา ภายในพระอุโบสถมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังสวยงามมากเลยค่ะ
กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี
ใครเคยมาวัดนี้แล้วบ้าง
เออ
อ่าเคยมากันทุกคนเลย มามาทำอะไรกันมาทำอะไร
มาทำบุญครับ
มาทำบุญ ข้างในมีอะไรบ้างข้างในมีอะไรบ้าง
มีพระ
แล้วเราเห็นไหมอะไรอยู่ตรงผนังเต็มไปหมดเลย
รูปภาพ
รูปภาพ
ภาพรูปภาพเขาเรียกว่าอะไร
ภาพคน
รูปรูปภาพ
สมัยก่อน
เขาเรียกว่าอะไร
ถวายพระถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า
อืม
เป็นภาพจิตรกรรม
อ่าเป็นจิตรกรรม
ไม่ถูก
ฉากถวายพระเพลิงพุทธเจ้า อ่า
สวยไหม
สวย แต่ตอนนี้ภาพมันก็ลางๆหน่อยแล้วแหละ ไม่ค่อยเห็นเต็มที่
วาดวาดมานานแล้วหรือยังครับ
น่าจะวาดมานานแล้ว
วาดตั้งแต่ รัชกาลที่สี่ใช่ไหมครับ
รัชกาลที่สี่ก็แบบว่าเป็นอายุร้อยกว่าปีก็เป็นโบราณสถานได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ วัดวัดมันมีคุณค่า แม้ทุกวันนี้สภาพจะเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าเรายังมีการใช้งานยังไหว้พระอยู่ตลอดแต่คุณค่าความเป็นโบราณสถานอะไรมันก็อยู่ตลอดนะ ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วเรารู้ไหมว่าเดี๋ยวเราจะย้ายมาที่นี่กัน
ไม่ค่อยอยากย้ายครับ
ทำไมทำทำไมพวกหนูไม่อยากย้ายมาที่นี่
ผูกพันกับที่นั่นมากกว่า
เราเกิดที่นั่นเราโตที่นั่น
ที่นั่น
หนูหนูชอบที่เดิมมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับมัน อยู่ที่นั่นก็ดีอยู่แล้วครับ
ไปย้ายบ้านใหม่ก็ไม่มีเพื่อนเล่น
แล้วก็รู้สึกเสียใจด้วย
ใช่คือตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่า ข้างหน้าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม
อืม
เราก็เลย ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็พูดยาก
เราตอบไม่ได้เราตอบไม่ได้ว่า เราจะถูกย้ายมาหรือเปล่า
ถ้าเพื่อนย้ายเราก็ไม่มีเพื่อนเล่น
เออ
ตอนนี้หลายคนกังวลใจค่ะเพราะว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมากำลังก่อสร้างตามแผนนี่จะพาดผ่านแถวนี้เลยนะคะโดยเฉพาะช่วง สี่ถึงห้า กิโลเมตรซึ่งมีร่องรอยโบราณสถานหนาแน่นอยากจะให้หลีกเลี่ยงค่ะ
พวกผมไม่ได้คัดค้านการทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงคือผมเห็นดีด้วยแต่ว่าต้องคำนึงถึงผลกระทบทางวัฒนธรรมและชุมชน มันสำคัญมากๆโบราณสถานที่อยู่ใต้ดินในในบริเวณนั้นเราไม่สามารถย้อนกลับไปทำใหม่ได้แล้วหรือสร้างใหม่ขึ้นมาได้มันมีเส้นทางอีกหลายเส้นทางที่มันดีกว่านี้และมันไม่ทำลายมรดกทางวัฒนธรรม
ตอนนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงหยุดชะงักนะคะหลายฝ่ายเรียกร้องให้ทบทวนปรับแผนเพราะไม่อยากให้สร้างผาเมืองเก่าอโยธยา จึงกำลังเร่งทบทวนผลกระทบต่างๆว่าจะทำยังไงกันดี ชุมชนที่ตั้งอยู่ในเขตรถไฟก็คงต้องถูกไล่รื้ออพยพเพราะว่าอยู่แบบผู้อาศัย เด็กๆหลายคนรู้ปัญหาความไม่มั่นคงนี้แล้วก็มีคำถามต่างๆในใจ หลวงพ่อคอหักและพระพุทธรูปเหล่านี้เป็นหลักฐานโบราณวัตถุที่กระจัดกระจายกอบกู้มาไว้รวมกัน ยังมีวัดโบราณสถานเก่าอโยธยาที่ยังไม่ได้รับการขุดค้นศึกษา วิถีชุมชนสังคมจะได้รับผลกระทบทางบวกทางลบอย่างไร คงต้องหาทางออกร่วมกันค่ะ
วัดมันเก่า แล้วมันก็สวย ใครๆเขาก็อยากมาไหว้ ถ้าต้องย้ายบ้าน รู้สึกเสียใจ ไม่ได้อยู่กับเพื่อน ไม่ได้เล่นกับเพื่อน
รู้สึกว่าเราเกิดที่นั่นโตที่นั่นน่ะ เราก็รู้สึกว่าไม่อยากจากไปเลยฮะ มาสนิทชิดเชื้อกันครับสนิทชิดเชื้อกันมากครับ
จะพูดยังไงดีอะก็คือให้เขาไปสร้างรางรถไฟที่อื่นได้ไหมครับ อย่ามาสร้างที่นี่ เพราะว่า เราผูกพันกับที่นี่ แล้ว ตั้งแต่ผมเล็กจนโตเนี่ย ผมอ่ะก็อยู่ที่นั่นมาตลอดครับ ไม่เคยไปอยู่ที่ไหน เราก็ไม่อยากให้ย้าย ก็เหมือนบ้านเราเราก็รัก
เด็กๆที่อยู่ใกล้ทางรถไฟและอาจจะได้รับผลกระทบเขาก็อยากบอกเล่าในแง่มุมเล็กๆแบบเด็กๆ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นนักอนุรักษ์คนที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์ก็บอกว่าความเปลี่ยนแปลงอะไรที่ใหญ่โตหรือมีผลกระทบมากๆต่อโบราณสถานควรระมัดระวังและทบทวนกันให้ดีๆค่ะ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาอยุธยาคงจะไม่หยุดยั้งแต่จะไปในทิศทางไหนอย่างไรติดตามต่อไปนะคะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ